สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ดูค่ะ หลังจากที่น้ำเอ้ยนะเอ้ยฝนตกสามวันเนาะ ทีนี้เราก็มาดู ญาติของเราตกสะดุ้งค่ะทุกคนแต่แกบอกว่าแกเพิ่งมาค่ะโอ้โหระวังไอ้ปิงนะ
ไม่มีค่ะ
เหรอ
เพราะว่ามันกลัวยาเขาฆ่ายาหมดแล้ว
น้องเขาฆ่ายาเหรอ โอ้โหทำไมน้ำท่วมขนาดนี้
สามปีนี่ฮะก็ถ่วม
สามปีบ่สามปีเพิ่งจะท่วมบ่
จะไม่ฝนจะไม่น้ำเลยยก
ปาด นี่ค่ะ เอฟ ซี เรามาดูว่าป้าจะหมานไหมนะคะหมานหมานเด้อ
โอ้ได้แต่ปลาคาบของค่ะ
ไหนปลาคาบของ
นี่ไงปลาคาบของ ระวังนะคะคน
ปลาแก้ว
ปลาคาบของค่ะ
ก็ปลาแก้วค่ะเอฟ
กรอบค่ะถ้าตากแดดแล้วก็ทอดแก้มเหล้าเนี่ยแก้มเบียร์หรอ
ซี โอ้โหสุดยอดเลย
รสดีใส่
ปลาคาบของก็คือปลาแก้วค่ะ เอฟ ซี แต่คนอีสานก็จะเรียกปลาคาบของค่ะ เอฟ ซี ดูหลังจาก
ลง
น้ำท่วมเลยค่ะนี่ท่วมทุ่งน้ำหมดเลยค่ะ เอฟ ซี แต่ก็ เออเราก็สร้างวิกฤตเนาะให้เป็นโอกาสเนาะเราก็ มาตกปลาค่ะแต่ว่าปลาแกเพิ่งออกมาค่ะเอฟซี
ตั้งแม่มันตั้งบ่ลงเขาเขาเจ้ามันหนา
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นเนาะฝั่งนั้นเข้ามานานแล้วบ่
ของตะมาพุ่นเขาเจ้าได้บ้านบัวไปรูดของเพิ่นเลยบอก คือว่าพากันไปตึก
บ่
เพิ่นพากันได้บ่
สะดุ้ง ทางพุ่นเดินได้หลายแล้ว
บ่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นด้วยนะคะเอฟ
ได้หลายแล้วไปท้ายเพิ่นนึงหลายๆคน
ซี ใช่
น้ำยาน้ำปลาจีเด้อ
เดี๋ยวโอเคค่ะเอฟซี เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ขับ มอไซค์ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะดูค่ะน้ำท่วมค่ะโอ้โหดู หุยดังนั้นก็ไอปลาในสระเขาก็ออกหมดแล้วสิ น่ะดูสิโอ้โหน้ำท่วมหมดเลยค่ะ เอฟ ซี ดู ดูค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี สงสัยตรงนี้หรือเปล่านั่นนั่น โอ้โหน้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอ นี่หมานบอหมานบอ เพิ่งแต่มาบ่ เพิ่งแต่มาบ่ค่ะ โดนแล้วบ่ได้บ่ป่า ได้อยู่บ่เดี๋ยวไปดู ของฝั่งนั้นนะคะ เอฟ ซี โอ้โหน้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอแล้วท่วมสระเขาหรือนั่น ไม่ใช่ปลาสวายเขาหนีไปหมดแล้วเหรอ
ที่รถก็ได้ได้ย่างเอา
เนาะมันไปไม่ได้ ได้ปลาบ่จ้า เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยเด้อขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อให้ถ่ายบ่นี่ ให้ถ่ายบ่ ให้ถ่ายรูปบ่นี่ขออนุญาตเพิ่นก่อนนะคะ ขายว่าปลานะ โอ้โหน้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย ใส่เบิ้งปากเขาเนี่ยนี่ไส้เดือน อ้อมเอามาถ่ายรูปฉันนะ
ยังเพิ่นยังบ่ได้ปลา
ยังไม่ได้ปลาบ่
แม่น พูดทางผู้ใดได้ว่าผู้ใดก่อนนะแม่ป้าแม่ป้าพี่ว่าย้ายหยังก่อนนะ
พูดละหน่อย ดูน้ำด้วยค่ะ เอฟ ซี น้ำท่วม สระเขาแล้วปลาก็ จะหนี ปลาก็จะหนีไป ตามน้ำเลยนะคะ เอฟ ซี ดูค่ะ โอ้โหสองวันเนาะแล้วเมื่อคืนนี้ก็ตกอย่างหนักเลยนะ ตกแบบ ลืมหูลืมตาเลยค่ะ และอันนี้บ้านเขาหรือว่ากระท่อมเนี่ย อันนี้บ้านเขาบ่ อุ้ยน้ำท่วมสิ โอ้โห ถ้าสร้างบ้านต่ำแบบนี้ก็น้ำท่วมสิคะดู ถนนหนทางก็ท่วมนะคะพี่ลงไปไม่ได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ ใส่ผ้าใบมาค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งได้ปลาเนาะ ก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่ค่ะที่ป้าแกบอกว่าเราอยากจะเอาไปหมกซะหน่อยนะคะ เอฟ ซี ดูน้ำค่ะน่ากลัวมากค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ดูค่ะน้ำค่ะโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้ำจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห แล้วเขาก็เพิ่งมานะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย